สีจริงของ Audi TT คันนี้ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์มากๆนะ แล้วถ้าเทียบสภาพกับได้รถปี 2022 ที่เหมือนจะออกป้ายแดงอยู่แล้วแต่ราคาเนี่ยหายไปประมาณล้านหนึ่งเนี่ยผมมองว่าวันนี้ซื้อยังไงก็คุ้มนะครับ เพราะราคา TT คันนี้วันนี้เหลือแค่ 2,290,000 บาท และเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดในคลิปกันครับ
Yo, it's a war zone, homie.
สวัสดีครับ พบกับผมกัปตันแมชคาร์ครับ รถที่ใช่ราคาที่ชอบวันนี้อยู่กับ Audi TT นะครับผมคูเป้คันนี้รหัส 45 นะครับ เป็น Quattro S Line ปี 2022 นะครับ ก็ได้เรื่องของขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แล้วก็คันนี้เป็น Mark 3 นะครับ ก็คือ Mark ล่าสุดนั่นเอง ตอนนี้บอกเลยสำหรับรถสปอร์ตคูเป้อย่าง Audi นะครับ เก็บได้เก็บนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อเก็บไว้ได้ซื้อสะสมไว้ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้นะครับว่า Audi เนี่ยจะเลิกตลาดในการผลิตคูเป้เมื่อไหร่นั่นเองนะ แล้วก็ราคาของคันนี้นะครับ วันนี้บอกได้เลยว่ารถแค่ปี 2022 นะครับ กับเลขไมล์ 35,000 กิโลเมตร คุ้มค่ายังไง คุ้มค่าเพราะราคานะครับ save ไปแล้วประมาณ 1 ล้านบาทนะครับ คันนี้วันนี้เราขายแค่ 2,290,000 บาทนะครับ และสำหรับพี่ๆ ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้ดาวน์0บาทนะครับ ก็ผ่อนประมาณแค่ 38,000 บาท ก็สามารถผ่อนเจ้าคันนี้ได้แล้วนะครับสำหรับพี่ๆ ที่สนใจคันนี้ครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ เริ่มจากด้านหน้าเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าสภาพของเขานะครับ สวยมาก คือสภาพนี่คืออย่างว่าแหละรถปี 2022 นะ ผมว่าหาตำหนิคงยากนิดนึงครับ แล้วก็เลขไมล์แค่ 35,000 เอง ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ แล้วก็คันนี้ทางพี่เจ้าของเดิมแจ้งมา service ศูนย์ตลอดอยู่แล้ว ทุกอย่างสามารถตรวจเช็คได้ทั้งหมดนะครับผมสำหรับออปชันด้านหน้ากันดีกว่า สภาพผมขอข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าปี 2022 ก็การันตีผ่านคลิปวิดีโอนี้เลยแล้วกันว่าสภาพเหมือนออกป้ายแดงแน่นอนครับ สภาพสีล้อทั้ง 4 วงนะครับ สภาพของตัวสีรถเนี่ยก็สมบูรณ์มากๆจริงๆครับ ตัวโคมไฟครับเป็นแบบ LED นะครับผมมี daytime running light นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัว cornering light นะครับ ก็คือตัวที่เลี้ยวโค้งตามพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ได้ชุดแต่งเป็นตัว S line มาให้รอบคันนะครับ แล้วก็นี่ด้านหน้าเขาจะมีเขียน Quattro นะครับ ก็คือขับ 4 นะครับ แปะอยู่ที่ด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ กล้องถอยหลังมีให้ทั้งหมดเดี๋ยวไปดูในรถกันอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์นะครับ จิ๋วแต่แจ๋วมากๆกับ 4 สูบ 2.0 ลิตรนะครับ เป็นแบบ Direct Injection Turbo ด้วย ตัวนี้รีดแรงม้าสูงสุดได้ถึง 245 ตัวเลยนะครับ แล้วก็แรงบิดเขาทำได้อยู่ที่ 370 นิวตันเมตรครับ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ที่จับคู่มากับเกียร์ S-Tronic นะครับ 7 สปีด แล้วก็ได้เรื่องของขับ 4 นั่นเองครับ ซื้อรถกับทาง Match Car นะครับ เช่นเคยเลย ผมการันตีนะครับ เรื่องตัวถังครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้นะครับ นี่สังเกตจากตัวน็อตต่างๆ ตัวยึดต่างๆ ของโครงสร้างตัวรถได้เลยนะครับผมสติกเกอร์อะไรอยู่ครบแน่นอน และอีกอย่างคันนี้ปี 2022 นะครับ ไม่มีอะไรมาให้พี่ๆติแน่นอนครับ ล้อแม็กของคันนี้ครับ ขอบ 18 นิ้วนะครับ สีโครเมียมแบบนี้ แล้วก็ได้ตัวคาลิเปอร์เบรกที่เป็นสีไทเทเนียมตัดแบบนี้เลยครับ TT คันนี้นะครับ ทางเจ้าของเดิมเปลี่ยนยางมาแล้วด้วยนะ ได้เป็นยางปี 2023 แล้วนะครับ เป็น Michelin Pilot Sport ด้วยนะ ก็เป็นยางตัวท็อปเลยเกรดดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เรื่องของตัวด้านข้างครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ตัวประตูมีตัว keyless ครับ สอดมือเพื่อปลดล็อกประตูนะครับ แตะด้านนอกเพื่อล็อกประตูครับ แน่นอนคูเป้เนาะก็จะได้ประตูนะครับผมที่เป็นแบบ frameless นะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็กิมมิคของทาง Audi TT ครับ นี่เหมือนลูกพี่เขาเลยนะ เหมือนตัว R8 ครับ ตัวฝาถังน้ำมันนะครับ ค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็ดีไซน์ได้สวยงามแตกต่างจากรถรุ่นทั่วไปแน่นอนนะครับ สำหรับด้านท้ายครับของ TT นะครับก็ต้องบอกว่าสวยงามอยู่แล้ว คือรุ่น TT เนี่ยแต่ละมาร์คเขานะครับมีเอกลักษณ์จากด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เพราะว่าความเป็นคูเป้ที่ท้าย slope ลงนะครับผมมารับกับช่วงท้ายที่ค่อนข้างโค้งมนของสไตล์ TT สไตล์ Audi แล้วลงตัวมากๆครับ ไฟด้านท้ายเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเขาเป็นแบบ sequential ด้วยก็คือเป็นไฟวิ่งนั่นเองนะครับ มี wing ด้านหลังตรงนี้นะครับ เปิดปิดไฟฟ้าได้จากด้านในนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอย แล้วก็ปลายท่อคู่นะครับ ตัวด้านท้ายของเขาเนี่ยเปิดที่มือจับได้เลย หรือสามารถกดเปิดจากรีโมทได้นะครับ แต่ว่าตัวฝาเนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นการแค่เหมือนกดปลดล็อกจากตัวรีโมทนั่นเองนะครับ พอเปิดมาถึงจะเป็นรถคูเป้นะครับ แต่ว่าการเก็บของเนี่ยผมว่าทำได้ดี ทำได้ดียังไงคือสามารถยกของขึ้นลงได้ค่อนข้างที่สะดวกนะครับ คือมันอยู่ระดับตัวเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ขนาดของของที่เก็บเนี่ยก็สามารถเก็บได้เยอะ ด้านหลังของ TT เนี่ยถ้าพูดกันตรงๆเลยแถว2เนี่ยผู้ใหญ่นั่งไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ประโยชน์ของเบาะด้านหลังที่มีเนี่ยสำหรับพี่ๆที่ชอบเก็บของชอบวางของหรือเวลาช้อปปิ้งนะครับวางง่ายๆเลยหันหลังไปวางที่เบาะด้านหลังนั่นเอง หรือถ้าจะวางของจากด้านหลังตรงนี้เยอะๆครับ ง่ายนิดเดียวนี่ ปึ๊บ แก๊กเดียวนะครับ พับเบาะไปมันเรียบแบบ 100% เลยคือวางของได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็อยากให้มาดูตรงนี้ ก่อนจะขึ้นไปนั่งนี่เวลาถ้าเราจะมีเพื่อนๆ หรือว่ามีเด็กที่จะขึ้นไปที่แถวด้านหลังนะครับ เราสามารถดึงจากสลักตรงนี้ปึ๊บนี่ เพื่อพับไปแล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับ แต่จริงๆตัวเบาะเขาเป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่ว่าแค่เวลาเราดึงเพื่อไปนั่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นเชือกดึงอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ สำหรับภายในครับดีไซน์มาในโทนสีดำนะครับ แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตมากๆจากตัวเบาะครับ ดู texture ตัวเบาะดีๆนะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตครับที่มีทั้งหุ้มด้วยหนังนะครับ รวมไปถึงนี่สลับคั่นด้วยหนัง Alcantara นะครับผมก็แน่นอนสไตล์คูเป้นะครับ ต้องดูสปอร์ต look ต้องดูซิ่งอยู่แล้วทำให้รถคันนี้สปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยผ้า Alcantara นั่นเอง ตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดด้วย ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction ครับ ด้านหลังมี paddle shift นะครับผมแล้วก็ที่ก้านมี cruise control ครับ speed limit มีมาให้ครบครับ ตัวหน้าไมล์ของเขาเนี่ยคือ TT เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ดีตรงที่ว่าเขาเนี่ยยกทุกอย่างนะครับที่เป็นจอ entertainment ที่อยู่ตรงกลาง โดยรถปกติจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมนี่เขายกมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่หน้าไมล์ทั้งหมดเลยนะ ก็คือจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่นั่นเองครับ ตัวหน้าไมล์ตรงนี้เป็นหน้าไมล์ขนาด 12.3 นิ้วครับ ที่สามารถเล่นได้ทุกฟังก์ชันเลยนะ ก็คือเอาง่ายๆแหละ เหมือนเอาหน้าไมล์รถปกติกับหน้าจอตรงกลางเนี่ยมารวมเข้าอยู่ด้วยกันครับ กล้องถอยพวกแสดงผลต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นที่หน้าไมล์ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้งานง่ายด้วยนะ เพราะว่าสามารถใช้ผ่านตัว Looking ตรงกลางตรงนี้ครับ ก็ control ได้ทั้งหมดเลย เลือกฟังก์ชันเมนู ไม่ว่าจะปรับรายละเอียดของตัวรถนะครับ ปรับเสียงต่างๆ เชื่อมบลูทูธอะไรพวกนี้ครับ ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ ผมว่าดีนะ ดีตรงที่ว่าเวลาเราขับเนี่ยดูไม่ค่อยจะเสียสมาธิได้ง่ายเลย เพราะว่าเนี่ยเรามองทางไปก้มไปก็แค่หน้าไมล์เองนะครับ ส่วนการดีไซน์แอร์นะครับก็ค่อนข้างที่จะเอกลักษณ์แล้วก็พรีเมียมจริงๆนะครับ ดีไซน์แอร์ได้สวยมากๆ 3 ตัวตรงนี้ ปรับลมแอร์ ปรับอุณหภูมิ แล้วก็ปรับพวกตำแหน่งขึ้นลงเนี่ยจากตัวลูกหมุนตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีปุ่ม shortcut มาเพิ่มนิดนึง ก็คือจะมีตัว Drive Selection นะครับ โหมดการขับขี่นั่นเอง กดเลือกได้ตัวนี้มีทั้งหมดให้ 5 โหมดครับ ก็จะมี Individual นะครับ Dynamic Auto Comfort แล้วก็ Efficiency ครับ ก็เลือกใช้งานได้จากตรงนี้เลย ปุ่มพวกตัว Auto Start Stop นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ ปุ่มเปิดปิด wing หลังนะครับ ที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็กดจากตรงกลางตรงนี้ได้เลยครับ กดไปปุ๊บ wing เขาก็จะเปิดขึ้นนะครับ หรือจะเก็บก็กดจากตรงนี้ได้เลย ปุ่ม Push Start ไล่จะอยู่ที่คอนโซลเกียร์ตรงนี้ทั้งหมดครับ มีสัญลักษณ์โลโก้ S-Tronic อยู่ที่หัวเกียร์ด้วยนะครับผม ตัวนี้เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้ครบครับ โดยสิ่งอำนวยความสะดวกภายในของ TT นะครับ อาจจะเน้นเรียบๆง่าย ๆ เลย โดยเนี่ยก็มีที่วางแก้วน้ำเพิ่ม 1 แก้วนะครับ แล้วก็ใต้เก๊ะวางได้แก้วหนึ่งแหละจริงๆ แล้วก็วางของได้เล็กน้อย ด้านหน้าเนี่ยสไลด์ออกไปก็สามารถวางโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็มีรู USB ครับ 2 รูนะ แล้วก็มี AUX ครับ 1 รู เน้นง่ายๆครับ Audi TT คือผมก็มั่นใจอีกหนึ่งอย่างด้วยว่าพี่ๆที่ซื้อรถสไตล์คูเป้นะครับ ต้องการแค่นี้แหละ เสพการขับขี่ใช่ไหม แล้วก็ชอบลุคของตัวรถที่มีความเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็ด้านในสปอร์ตแค่เนี้ยตอบโจทย์แน่นอนกับราคาวันนี้หายไป 1 ล้านกับสภาพภายในเห็นแล้วใช่ไหม ไร้ตำหนิจริงๆนะ คือเหมือนออกศูนย์ออกป้ายแดงแน่นอนครับ ทุกอย่างตึงเปี้ยหลังคาตึงไม่มีสี fade ไม่มีเฉดอะไรทั้งนั้นเลยครับ พวงมาลัยไม่มีรอย ปุ่มไม่มีลอกนะครับ หนังดูไมล์30,000ครับ เหมือนไม่มีคนนั่งเลย เหมือนออกศูนย์เลยนะครับ ดูปีกไม่ล้มไม่ย่นเลย ตัวเบาะตึงทุกจุดนะครับ สภาพสมบูรณ์จริงๆสำหรับพี่ๆที่สนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่าครับไป ทั้งหมดนี้ครับ คือ Audi TT Coupe รหัส 45 Quattro S Line ปี 2022 นะครับผมก็เลขไมล์ 35,000 กิโลเมตรครับ ราคา 2,290,000 บาท จัดไฟแนนซ์แบบไม่ดาวน์เลยผ่อนประมาณเดือนละ 38,000 39,000 ครับ ก็สามารถครอบครองเอาไปขับหล่อๆ ได้เลยนะครับ พี่ๆที่มีรถเก่าอยาก turn หรือ มีเรื่องของไฟแนนซ์อยากปรึกษานะครับผมช่องทางไอต่ออยู่บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับผมสามารถทักมาได้เลยใน ID Line ที่ผมขึ้นไว้ให้ หรือถ้าด่วนโทรมาได้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆอยากเข้ามาดูรถจริงนะครับ สามารถมาดูได้ที่ Match Car ครับ search Google Map ได้เลยนะครับว่า Match Car ครับอยู่ถนนกาญจนาภิเษกอยู่ระหว่างมุ่งหน้าไปทางเดอะมอลล์บางแคครับตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้เป๊ะๆเลย ยังไงสะดวกเข้ามาดูรถได้เลย หรือจริงๆ ที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้ออกมานะครับเพื่อให้พี่ๆสามารถตัดสินใจผ่านคลิปวิดีโอได้เลยนะ เพราะผมสรุปทั้งสเปคทั้งสภาพของคันนี้ไว้ให้ทั้งหมดแล้ว ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากถามทักสอบถามโทรสอบถามได้เลยครับ รถคันนี้พร้อมส่งให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ บริการไฟแนนซ์มีให้ถึงหน้าบ้าน ไปส่งรถก็ส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ นั่งรอคันนี้ไปถึงหน้าบ้านได้เลยครับ วันนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ